ค่ะก่อนสวัสดีค่ะ
ค่ะเต้แนว
น้องไว้จะมาร้องเพลงอะไรคะสวัสดีค่ะตาเนว
สวัสดีค่ะเต้แนว
น้องไว้จะมาร้องเพลงชาติใช่ไหมคะ
ใช่พี่น้องเป็นชาติของเรา
ร้องเลยค่ะ ประเท
ประเท
ศไทยรวมเลือดเนื้อชาติไทยเอามาน้ำมาเก็บก่อน
ศไทย
เป็นประชารัฐ
วันแม่ของเล่นของเล่นใจ
ผ้าไทยของไทยทุกส่วนอยู่ดำรงเร็ว คงไว้ได้ทั้งมวล เร็วๆแหงนหน้าขึ้นมา เร็วๆแหงนหน้าขึ้นมาเร็วเราได้ทั้งมวลแล้วอะไรต่อ ด้วยที่ลวดไม้ หรือเปล่า
ราชมัคคี
ว่าไทยนี่รักสงบแต่ถึงลบไม่คลาด
ใน
เอกราชจะไม่ให้ใครข่มขี
เจ็บแล้ว
เร็วๆ เร็วๆ
ใจ
ส
ดี
ละเรือทุกหยาดเป็นชาติพล
มาเลยแต่แท้แต่ไทยก็ไม่ใจจิโย
ี โอ้ ก็เลิกอะไรอะไรนี่ใช่สะโด ทำไมเก่งจังเลยตบมือให้ตัวเองหน่อย ตบมือ แล้วร้องเพลงอะไรได้ด้วยคะ
ร้องเพลงไม่ชัด
เพลงอะไรเพลงอะไร
ในจระเข้
เพลงจระเข้
ช้าเลยเก๋
เอา
ที่ตื่นน้ำไป้
โอ
ที่คืนจึงกา
อ่ะร้องเลยนะ
พี่กุงกาจับจระเข้ไป
เออ
มีคนไม่กบเป้า
เหรอคะโอ้ยเพราะจังเลย
ไปไหม
เดี๋ยวร้องเพลงอะไรได้อีกคะ
สบาย สบาย มือ
The Barbie Girl ร้องได้ไหม The Barbie Girl
มาพูด
และ The Barbie Girl ร้องได้ไหม
ไม่ได้
ร้องไม่ได้เหรอคะทำไมอะคะ หืม
ช่วยด้วยเรายังติดอยู่เราออกไม่ได้
โอ้ ว้ายเหรอคะนั่งสวยๆสิคะข้างล่างอ่ะนั่งสวยๆค่ะ แหงนหน้าขึ้นโอ้ยแตกเลยบ๊ายบายก่อน
บ้า
จุ๊บด้วย จุ๊บด้วย โอ้ยไม่เอาค่ะมันเจ็บค่ะ เด็กหน้าเป็นหรือเปล่า โอเค โอเคค่ะยิ้มสวยยิ้มสวย ไม่สวยนี่ไม่สวยค่ะ